ตายซะ คิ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  ฮะ ฮึ เอ๋ ไอ้หน้าโง่เอ้ย นี่แน่เอานี่ไปแดก เออ คิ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 ไอ้เวนนี่แกก็เป็นผู้ปลุกพลังนี่หวะ แกน่ะวายร้ายแรงบีฮันซังโด เอ๋ ไอ้โรคจิตที่ก่ออาชญากรรมโดยใช้ skill พรางตัวฆ่าคน มันคือแกใช่ไหม แล้วก็ยอดเยี่ยมไปเลยที่ได้มาเจอแก เฮีย เฮียเฮียหัวเฮียเฮียหัวหัว เฮียอิฮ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 ิ คิคิคิแกมี skill ที่ทำให้แกมั่นใจในตัวเองสินะ ใครจะไปรู้ว่ามีดทำอะไรแกไม่ได้ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแกรู้จักฉันได้ยังไง แต่แกก็กำลังคิดว่าตัวเองมีโอกาสที่จะชนะเพราะการโจมตีของฉันไม่ได้ผลอยู่ใช่ไหม แต่รู้อะไรไหมไอ้หนู ฮะ โลกใบนี้ไม่ได้เป็นไปตามที่แกคิดไปซะทุกอย่างหรอกนะ คิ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  ฮะพลางตัวเหรอ สุดท้ายแล้วก็ใช้วิธีหลบการโจมตีสินะ แต่แกลืมไปหรือไงว่ามันไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าการโจมตีของแกน่ะฮะ มันไร้ประโยชน์นี่แน่ แหมแกน่ะแน่ใจงั้นแหละ เฮ้อ ฮะเลือดอย่างนั้นเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้แกฟัง ฉันได้ฆ่าคนแบบแกมานักต่อนักแล้วเฟ้ย ไอ้พวกที่คิดว่า skill ของตนเองอยู่ยงคงกระพันเนี่ย เมื่อโดนเข้าไปจุดอ่อนของแกก็จะถูกเปิดเผย แกก็จะตื่นตระหนกและอยากจะหนีใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวแกก็จะเข้าใจมันเองก่อนที่แกจะตาย ทุก skill มันมีจุดอ่อนกันทั้งหมด <laughs> ใครจะไปคิดว่าผิวหนังหินผาจะมีข้อบกพร่องเช่นนี้ skill นี้ไม่ได้ป้องกันการโจมตีได้ทั้งหมด ถ้าโดนแรงกระแทกมากเกินไปจะทำให้หินแตกและส่วนที่แตกจะถูกแทนที่ด้วยหินที่มีความทนทานต่ำ มันเล็งสิ่งนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ฮะแต่ก็เป็นอย่างที่ฉันคิดตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วว่าฉันสามารถต่อสู้ระยะประชิดกับคู่ต่อสู้ rank B ไหว ดังนั้นความสามารถทางกายภาพของฉันจึงไม่ใช่ rank D ทั่วไป งั้นก็ถึงเวลาจบการทดลองเพียงเท่านี้แหละนะ หาพูดอะไรของแกน่ะ ถูกต้นจนมอมจนเสียสติไปแล้วหรือไงฮะ วายร้าย rank B ฮันซังโดอยากรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงอยากเจอแก พร่ำหาอะไรของแก ฮะ เพราะฉันอยากได้ skill ของแกยังไงล่ะ จงดูไว้ซะ ฮะอะไรล่ะนั่น มานาที่ดูชั่วร้ายนี่มันคืออะไร ไอ้สารเลวนี่มันซ่อน skill ไว้ตลอดเลยงั้นเหรอ แต่ที่ว่า ไอเด็กโง่เอ้ย ไม่ว่าแกจะมี skill หาอะไรก็เถอะ แกจะโจมตีโดนฉันได้ยังไงในเมื่อแกมองไม่เห็นฉัน แกพูดเองไม่ใช่หรือไงว่าทุก skill มีจุดอ่อนนะ เฮ้ ฉันได้รู้ถึงสิ่งนี้หลังจากที่กลืนกิน monster มาหลายครั้ง ไอ้พวก monster พวกนั้น พยายามหนีจากฉันนับครั้งไม่ถ้วน แต่สุดท้าย skill กลืนกินเหยื่อของฉันก็กลืนกินพวกมันอยู่ดี พูดง่ายๆเลยนะ ถึงแกจะพยายามซ่อนตัว หรือพยายามจะหนี ฮะอะไรกัน skill ของฉันก็จะติดตามไปหาแกอยู่ดี เออบ้าเอ้ยถ้าฉันไม่โดนไอ้ปีศาจจอมเจ้าเล่ห์นั่นเล่นงานเข้า อ่าอ่าวีรบุรุษแห่งความยุติธรรมนักรบไร้เทียมทานฮันฮยองซูผู้นี้ ก็คงหลีกเลี่ยงความตายไม่ได้แล้ว อะไรกันเนี่ย นายนอนแน่นิ่งไปแล้วงั้นเหรอ เอาเถอะ อย่างน้อยแบบนี้ก็ค่อยใช้ skill ได้อย่างสะดวกหน่อย